สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับเรายังอยู่กับนี่นะครับเกาทัณฑ์รันทดครับสุดยอดศัสตราวุธตอนที่ 4 ของอุนสุ่ยอันครับผลงานการแปลของคุณน นพรัตน์เช่นเดิมนะครับคราวที่แล้วเราถึงตอนที่ว่าแป๊ะโชป่วยนั้นได้จากออกมาจากบ้านของซูบอฮีนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนต่อเรามาต่อกันตรงนั้นเลยครับระหว่างที่แป๊ะโชป่วยนั้นเดินสำรวจตรอกกระเบื้องและที่ตั้งของเจดีงวงช้างก็ได้สั่งให้ซุนฮือนั้นไปตรวจที่จวนของเล้งโป้ยไทเอี้ยครับว่ามีใครนั้นไปช่วยบิดาและพี่สาวของเฮ้งเซียวเจี๊ยะหรือไม่เมื่อซุนฮือไปถึงก็เห็นว่าเล้งโป้ยไทเอี้ยนั้นก็มีแขกอยู่3คนหนึ่งในนั้นก็คือหลวงจีนไว้ผมผู้หนึ่งซุนฮือถามเล้งโป้ยไทเอี้ยว่ามีคนบุกลุกมาที่จวนหรือไม่หลวงจีนไว้ผมนั้นก็ตอบแทนว่าใครมันจะกล้าบุกมาที่จวนแห่งนี้เล้งโป้ยไทเอี้ยก็จึงแนะนำทั้งสองให้รู้จักกันพอซุนฮือรู้ว่าหลวงจีนเบื้องหน้าคือหลวงจีนไว้ผมมากนิ้วก็แอบสะดุ้งว่าหลวงจีนไว้ผมผู้นี้เคยเป็นขุนพลคู่ใจของฉัวเกียการที่ตนรีบบุกเข้ามาหาว่าที่นี่ถูกบุกลุกก็ออกจะดูถูกคนผู้นี้ไปแล้วจึงรายงานถามว่าบิดาและพี่สาวของเฮ้งเซียวเจี๊ยนั้นยังอยู่ดีไหมเล้งโป้ยไทเอี้ยก็ต้องตอบว่าอยู่ดีอยู่ในถ้ำโพงลำลึกการคุมขัง2ตัวประกันของเฮ้งเซียวเจี๊ยไว้ในจวนของตนเองนอกจากฮ่องเต้เท่านั้นมิฉะนั้นไม่ว่าผู้ใดก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาค้นได้เด็ดขาดจึงพาทุกคนเข้าไปดูให้กระจ่างระหว่างทางก็ถามไถ่เวรยามทุกคนก็บอกว่าไม่มีอะไรผิดปกติขึ้นในคุกใต้ดินคุมขังคนไว้ไม่น้อยไม่รู้ว่าคนพวกนั้นถูกขังมานานแค่ไหนแล้วบางห้องขังถึงกับมีกระดูกขาวโพลนวางอยู่ในห้องเมื่อเล้งโป้ยไทเอียนำทุกคนผ่านกับดักกลไกตามทางคดเคี้ยวมาถึงหน้าประตูห้องขังบิดาและพี่สาวของเฮ้งเซียวเจี๊ยก็เห็นว่ากุญแจดอกใหญ่และโซ่ก็ยังคล้องอยู่เป็นอย่างดีจึงให้คนลองไปไขประตูดูหลวงจีนไว้ผมมากนิ้วก็เอะใจร้องว่าอย่าเพิ่งไขแต่ก็ไม่ทันแล้วโคมไฟทางเดินนั้นพลันดับวูบลงคนไขกุญแจก็ถูกเตะกระเด็นไปแล้วถูกชิงกุญแจไปไขประตูห้องขังดวงไฟในห้องขังเห็นเฮงเทียนลักและเฮงจีเพียนั่งอยู่อย่างสงบพลันเงยหน้าขึ้นร้องว่าก้อนหินน้อยเจ้ามาแล้วที่แท้เฮงเทียนลักและเฮงจีเพียยังไม่ได้ถูกช่วยออกไปผู้ที่โบยบินอยู่ภายนอกต้องเป็นตัวปลอมเพื่อกระตุ้นปฏิกิริยาของแปะโช ปวยให้ส่งซุนฮือมาพบเล้งป้วยไทเอียและเล้งโป้ยไทเอียก็เพื่อที่จะคลายข้อกังขาจึงพากันมาสู่ถ้ำโพรงล้ำลึกปล่อยให้เฮ้งเซียวเจี๊ยะลักลอบติดตามเข้ามาได้เมื่อสองพ่อลูกพบกับเฮ้งเซียวเจี๊ยะก็ทักทายแก้มตัดพ้อว่าไฉนถึงพึ่งมาเฮ้งเซียวเจี๊ยะยืนพยักหน้าไม่ตอบคำดูเปลี่ยนแปลงไปจากเยาว์วัยกลายเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วหันกลับไปหากลุ่มของเฮงโป้ยไทเอียมีกระแสลมสองสายเข้ามาในห้องขังเข้าประคองสองพ่อลูกเฮงเสี่ยวเจี๊ยะแนะนำว่าเป็นเนี่ยอางูและชูตุยเงียวพี่น้องเจดีงวงช้างสหายของตนกล่าวกับเล้งโป้ยไทเอียว่ารบกวนที่ดูแลบิดาและพี่สาวข้ามานานแล้วหลวงจีนไว้ผมมากนิ้วตอบแทนว่าพี่สาวท่านก็ยังต้อนรับไม่เต็มที่ส่วนบิดาท่านก็ลำบากมาไม่น้อยเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยะฟังดูก็รู้ว่าคนผู้นี้รับมือได้ยากมากพอเห็นนิ้วมือก็รู้ว่าคนผู้นี้คือหลวงจีนไว้ผมมากนิ้วหลวงจีนไว้ผมมากนิ้วก็รู้ว่าเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยะรู้แล้วว่าตนนั้นเป็นใครก็กล่าวว่าเราเป็นสหายของอาจารย์ท่านหลวงจีนไว้ผมมากนิ้วไงล่ะและพวกของเล้งโป้ยไทเอียก็พากันต่อว่าเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยะบุกมาแบบนี้ไม่ให้เกียรติกันเลยสองคนนี้นั้นทำความผิดเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยะก็ถามว่างั้นบิดากับพี่สาวของข้าก็คงทำผิดตามที่ท่านพูดมาพวกเราก็พาพี่สาวกับบิดาข้าไปที่กรมเมืองกันเถอะจะได้ตัดสินกันไปเลยแล้วพวกเล้งโป้ยไทเอียก็เถียงไม่ออกหลวงจีนไว้ผมก็หันมาทางเล้งโป้ยไทเอียแล้วก็ต่อว่าว่าท่านทำไม่ถูกอย่างนี้ต้องจัดการซะแล้วแล้วมันก็เดินไปอยู่ข้างเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยะปากก็ต่อว่าเล้งโป้ยไทเอียไม่อยู่แล้วก็ท้าความถึงความสัมพันธ์กับสำนักสุขนิยมเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยะจึงถามว่าตอนผู้สันโดษภูษาฟ้าตายมันอยู่ที่ไหนหลวงจีนไว้ผมตอบว่าเสียดายที่ไม่รู้ถ้ารู้ม้วนจับสาหังก็คงจะฆ่าอาจารย์ของเจ้าไม่ได้แล้วก็บีบน้ำตาร้องไห้ออกมาแล้วเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยะก็ออกคำสั่งให้เนี้ยอางูกับชัวตุยเงียวพาบิดาและพี่สาวออกไปก่อนเฮงจี้เพียเห็นหลวงจีนไว้ผมยาวมากนิ้วมีนิ้วข้างหนึ่ง4 นิ้วเกรงว่าจะสู้กับอีกฝ่ายไม่ได้ก็กล่าวล่ำลาอย่างเป็นห่วงแต่หลวงจีนไว้ผมตอบว่าไม่เป็นไรถ้าต้องตายได้ร่วมต่อสู้กับศิษย์รักของสหายรักตายก็ไม่เสียดายเฮงเสี่ยวเจี๊ยะหันมาตอบว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งท่านหลวงจีนไว้ผมก็เข้ารอบทำร้ายเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยะทันทีตลอดชีวิตของมันมีชาวยุทธที่มีชื่อเสียงต้องตายในมือของมันหลายคนแล้วล้วนแต่เป็นสหายของมันทั้งสิ้นมันก็ใช้วิธีลอบสังหารเช่นนี้มาตลอดดังนั้นมันไม่เคยพลาดมาก่อนเมื่อเห็นหลวงจีนไว้ผมลงมือเล้งโป้ยไทเอียก็ลอบยิ้มอยู่ในใจเล้งโป้ยไทเอียนั้นเคยถูกชัวเกียให้ปลอมตัวเป็นจูกัวสิงแสตนเอ ถูกเฮ้งเซียวเจี๊ยซัดก้อนหินที่หน้าผากเป็นแผลเป็นจนมาถึงปัจจุบันดังนั้นพอมันถูกเสนอชื่อให้รับตัวบิดาและพี่สาวของเฮ้งเซียวเจี๊ยมาคุมขังมันจึงเต็มใจเป็นอย่างยิ่งแต่เล้งโป้ยไทเอี้ยก็ต้องผิดหวังที่เฮ้งเซียวเจี๊ยกลับคว้ามือของหลวงจีนไว้ผมไว้ได้แล้วลากเข้าไปหาเล้งโป้ยไทเอี้ยแขกของเล้งโป้ยไทเอี้ยอีกสองคนที่มาด้วยคิดว่าหลวงจีนไว้ผมนั้นเปลี่ยนข้างแล้วจึงเข้าโจมตีใส่หลวงจีนไว้ผมหลวงจีนไว้ผมจำเป็นต้องเตะเท้าออกไปเล้งโป้ยไทเอี้ยฟาดฝ่ามือใส่เฮ้งเซียวเจี๊ยเฮ้งเซียวเจี๊ยก็เหวี่ยงหลวงจีนไว้ผมนั้นเข้ารับฝ่ามือแทนตนหลวงจีนไว้ผมจำต้องใช้ดัชนีที่จะทำร้ายเฮ้งเซียวเจี๊ยเข้ารับมือกับเล้งโป้ยไทเอี้ยแทนเฮ้งเซียวเจี๊ยก็ใช้ดาบคนึงหาและกระบี่สลายวิญญาณเข้าร่วมการปะทะครั้งนี้ด้วยผลของการปะทะเล้งโป้ยไทเอี้ยได้รับบาดเจ็บหลังโลหิตนองหน้าหลวงจีนไว้ผมนิ้วขาดเพิ่มอีกหนึ่งนิ้วส่วนสองแขกที่ร่วมวงเข้ามายังงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่หลวงจีนไว้ผมกลับสกัดจุดซุนฮือร้องว่ามันเป็นไส้ศึกเฮ้งเซียวเจี๊ยตอบว่าไม่ใช่หลวงจีนไว้ผมเอ่ยว่าเห็นไหมมันปฏิเสธเพื่อป้องกันไส้ศึกซุนฮือร้องว่าท่านไม่ต้องแก้ตัวให้แล้วยิ่งพูดยิ่งแย่เฮ้งเซียวเจี๊ยได้แต่พยักหน้ายอมรับหลวงจีนไว้ผมถามว่าเฮ้งเซียวเจี๊ยรู้ได้ยังไงว่าตนจะลงมือทั้งๆที่ตนนั้นเป็นสหายของผู้สันโดษภูษาฟ้าเฮ้งเซียวเจี๊ยกล่าวขอบคุณที่ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายของอาจารย์แต่สิ่งที่ทำทั้งหมดนั้นอาจารย์นั้นรู้อยู่แล้วว่าหลวงจีนไว้ผมนั้นประสงค์ร้ายแค่เห็นว่ามันมีเงินมาจุนเจือก็เลยเงียบไว้ไม่พูดแต่อาจารย์นั้นเคยบอกตนตลอดเวลาว่าอย่าไว้ใจเหล่าสมุนของเล้งโป้ยไทเอียที่ภายนอกก็เข้ามาเสริมกำลังเล้งโป้ยไทเอียก็สั่งให้เข้ามาลุมพวกเฮงเสี่ยวเจียพวกเนี่ยอางูกับฉัวตุยเงียวแม้มีวิชาตัวเบาไม่เลวแต่ต้องแบกบิดาและพี่สาวของเฮงเสี่ยวเจียก็ย่อมช้าลงและเฮงเสี่ยวเจียก็คิดที่จะช่วยเหลือซุนฮือออกไปด้วยเพราะว่าถ้าปล่อยไว้เช่นนี้ซุนฮือต้องตายแน่กลับมีคนของเล้งโป้ยไทเอียวิ่งเข้ามากระซิบจนเล้งโป้ยไทเอียต้องกระทืบเท้าร้องว่าที่แท้มันก็สมคบกับพวกสี่ยอดมือปราบพวกเราปล่อยมันไปเฮงเสี่ยวเจียดูไม่ประหลาดใจส่งสัญญาณให้พวกเนี่ยอางูและชัวตุยเงียวออกไปแล้วตนก็พาซุนฮือออกไปด้วยเล้งโป้ยไทเอียก็เล่าให้หลวงจีนไว้ผมฟังว่าภายนอกนั้นพวกสี่ยอดมือปราบมาล้อมจวนไว้หมดแล้วไม่ปล่อยก็ไม่ได้กลัวแต่ว่าแปะโชป่วยนั้นจะมาต่อว่าหรือคิดบัญชีกับตนหลวงจีนไว้ผมกล่าวว่าเป็นเพราะว่าคนของมันซุนฮือใชัดๆจะมาโทษท่านได้อย่างไรดังนั้นทั้งสองจึงตัดสินใจจะช่วยยืนยันกันในเรื่องนี้เมื่อพบหน้ากับทิสิวและตุยเมียเฮงเทียนลักและเฮงจีเพียจึงรู้ว่าตุยเมียนั้นมีวิชาตัวเบาที่สูงเยี่ยมแล้วก็เป็นผู้ที่หนีบร่างของเนี่ยเสกที่ปลอมตัวเป็นเฮงเทียนลักและห่อเสี่ยวฮอที่ปลอมตัวเป็นเฮงจีเพียล่อแปะโชป่วยให้ติดตามไปซึ่งทั้งเนี่ยเสกคนของฮวยโกหวดและห่อเสี่ยวฮอล้วนมีวิชาตัวเบาดีเยี่ยมแบ่งเบาภาระของตุยเมียในการหลอกแปะโชป่วยได้เยอะทั้งหมดสนทนากันขอบคุณกันอย่างสนิทสนมเฮงเสี่ยวเจี๊ยเอ่ยว่าตนนั้นเป็นหนี้บุญคุณสี่ยอดมือปราบครั้งใหญ่แล้วแล้วก็ถามถึงบ้อเชงจะได้ขอบคุณตุยเมียกับทิสิวบอกว่าบ้อเชงนั้นจะต้องไปจัดการเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งที่พี่น้องของเฮงเสี่ยวเจี๊ยนั้นก่อขึ้นเฮงเสี่ยวเจี๊ยถามว่าเป็นใครตุยเมียตอบว่าเป็นถังป้องูกับปึงหึงเซี่ยวที่แท้ทั้งสองคนนี้ไปก่อเรื่องใหญ่อะไรขึ้นแน่หลังจากที่อุนยิวกลับจากเก๋งบ้วนป้อเกาะก็มายังเจดีงวงช้างก็ไม่พบถังป้องูกับปึงหึงเซี่ยวก็คิดว่าพวกมันคงจะติดตามเฮงเสี่ยวเจี๊ยไปนู่นไปนี่แล้วก็คงจะไม่ชวนนางอีกแล้วนางคิดถึงตัวเองว่าเวลาที่ผ่านมาหลังจากที่เข้าเมืองหลวงมหาโซมั่งจิ้มได้พบกับแปะโชปวยเฮงเสี่ยวเจี๊ยรวมถึงลุยซุงนี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วเรื่องราวก็เปลี่ยนไปมากมายไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกต่อแปะโชปวยหรือความสนิทสนมกับเฮงเสี่ยวเจี๊ยเมื่อก่อนนางกับเฮงเสี่ยวเจี๊ยร่วมเล่นร่วมสนุกกันแทบทุกรูปแบบที่พิเรนพิสดารแต่หลังจากเฮงเสี่ยวเจี๊ยได้มาเป็นพี่ใหญ่ของเจดีงวงช้างเหล่าสมาชิกที่นับถือเคารพเฮงเสี่ยวเจี๊ยก็ไม่อยากให้เฮงเสี่ยวเจี๊ยมาเล่นอะไรปัญญาอ่อนกับนางอีกเรื่องราวของแปะโชปวยกับหอลมพิรุณโปรยนั้นก็น่าสงสัยจนนางคิดว่านางควรจะทำอะไรบางอย่างอุนยิวจึงตัดสินใจที่จะไปพบแปะโชป่วยที่หอลมพิรุณโปรยเพื่อจะได้ถามไถ่ให้รู้เรื่องจะได้ช่วยเคลียร์ให้กับเฮงเสี่ยวเจียแต่ถูกห่อโต๊ะเจงกับโง่เหลียงที่น้องเจดีงวงช้างมาห้ามบอกว่านางนั้นเพิ่งถูกลักพาตัวมานะยังจะออกไปอีกเหรออุนยิวจึงตวาดหัวเสียว่านางไม่ออกทางประตูก็ได้ห่อตกเจงกับโง่เหลียงเห็นนางกลับไปที่ห้องก็คลายความวิตกไปรอจนเตียถั่วกลับมาทั้งสองจึงรายงานเรื่องอุนยิวเตียถั่วจึงรีบไปดูในห้องอุนยิวพบว่ามีแต่ห้องเปล่าอุนยิวหนีไปแล้วเตียถั่วจึงลากฉัวจุยโตะไปตามหาอุนยิวที่หอลมพิรุณโปรยโง่เหลียงสั่งให้ห่อโตเจงให้อยู่เฝ้าหอลมพิรุณโปรยมันติดตามคนทั้งสองไปทางแปะโชป่วยก็เพิ่งกลับมาถึงหอขาวก็ต้องอาละวาดหัวเสียเมื่อรู้ว่าสมุนของตนบ้วนหลีหม้อกับตั้งผวยที่ให้ไปเอาสัญลักษณ์ของบิดาและพี่สาวของเฮงเสี่ยวเจี๊ยกลับถูกช่วยออกไปและสมุนสองคนก็ถูกทรมานกลับมาโดยทั้งสองก็รายงานกับเนี่ยห่อ ต่อหน้าแปะโชป่วยหวนลี่ม่อและตั้งผวยรายงานว่าหลังจากที่ได้รับมอบหมายให้ไปเก็บวัตถุของคนในครอบครัวของเฮ้งเซียวเจี๊ยะที่ตำหนักของเล้งโป้ยไทเอียก็พบว่าถังป้องงูและปึงหึงเซี่ยวอยู่ในตลาดทั้งสองถูกเล่นงานสะบักสะบอมจนต้องรีบหนีไปที่ตำหนักของเล้งโป้ยไทเอียโดยไม่รู้ว่าบิดาและพี่สาวของเฮ้งเซียวเจี๊ยะนั้นถูกช่วยไปแล้วและเล้งโป้ยไทเอียกับหลวงจีนไว้ผมกำลังโมโหค้างอยู่จึงสั่งสมุนให้ลงโทษทั้งสองระบายอารมณ์เป็นการถูกทำร้ายรอบสองหลังจากนั้นทางเล้งโป้ยไทเอียก็ส่งคนมาขอขมาพอเป็นพิธีแปะโชป่วยได้แต่ยินยอมพกความขุ่นเคืองขึ้นหอขาวชั้น7มาถึงก็เปลื้องเสื้อผ้าออกจนหมดแล้วยกหมัดเท้าต่อยตีทำลายข้าวของกลดาบรรพบุรุษของเฮ้งเสี่ยวเจียและโซมังจิมจนถึงเล้งโป้ยไทเอียลี่เสี่ยวกิ๊กก็เข้ามารายงานว่าอุนยิวมาขอพบหลังจากลี่เสี่ยวกิ๊กลงไปตามอุนยิวแปะโชป่วยก็หยิบเสื้อคลุมมาใส่โดยที่ภายในนั้นไม่ได้นุ่งอะไรเลยแปะโชป่วยนึกถึงอุนยิวที่งดงามมาหาตนในวันนี้ด้วยอารมณ์ขุ่นเคืองเช่นนี้ทำให้นึกถึงเรื่องราวบางอย่างที่สาสมใจและเสียดายในคืนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนดังนั้นคืนนี้มันจะต้องกระทำให้สมใจอุนยิวเดินขึ้นมาถึงหน้าของแปะโชป่วยนางได้แต่อายเพราะว่ากว่านางจะแต่งตัวออกมานางก็เปลี่ยนชุดไปถึงหลายชุดและตั้งใจแต่งหน้ามาเต็มที่ยังถูกคนขัดขวางที่เจดีย์งวงช้างและที่ตลาดอีกด้วยแต่มีหรือคนอย่างอุนยิวจะยินยอมจะกลับไปโดยง่ายนางย่อมดื้อรั้นมาหอลมพิรุณโปรยจนได้แปะโชป่วยเจอหน้าอุนยิวแล้วก็เอาแต่พูดจาหวานหวานหวานล้อมนางเชิญนางร่วมดื่มสุราแต่นางกลับพูดเรื่องที่นางถูกลักพาตัวไปโดยซุนหือเรื่องนี้แปะโชป่วยไม่ได้เป็นคนสั่งซุนหือทำเองโดยพละการแปะโชป่วยฉุนเฉียวอยู่ในใจว่าซุนหือนี่อีกแล้วแต่ปากก็ยังยิ้มแย้มกล่าวว่างั้นข้าต้องดื่มสุราขอขมาเจ้าแทนละกันแล้วแปะโชป่วยก็หยิบยาขึ้นมากินทำให้อุนยิวถามว่าไม่สบายเหรอแปะโชป่วยก็ตอบไปว่าได้รับบาดเจ็บเป็นฝีมือของเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยะเพราะเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยะนั้นหึงหวงในตัวอุนยิวและตนก็ตั้งใจที่จะหลบหน้าอุนยิวกับเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยะเพราะต้องการจะอ่อนข้อให้กับเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยะแต่ทำไปนั้นก็มีแต่ความปวดร้าวอุนยิวได้ฟังก็รู้สึกสงสารและปลาบปลื้มกับคำหวานของแปะโชป่วยเป็นอย่างยิ่งอุนยิวหลั่งน้ำตาเดินเข้ามาจับแขนของแปะโชป่วยไว้ความคิดต่ำช้าก็เกิดขึ้นร่างกายของมันบางส่วนก็พังงาดขึ้นมาใต้ชุดยาวที่ไม่ได้สวมใส่สิ่งใดดังนั้นความรู้สึกที่ถูกสัมผัสจึงชัดเจนความคิดลามกบาสียิ่งรุนแรงขึ้นกว่าเดิมนอกจากเอามือลูบผมของนางยังพูดจาลันทดน่าสงสารว่ามันนั้นหาคนรู้ใจไม่ได้ทำให้อุนยิวเห็นใจเข้าไปอีกขนาดตัวแปะโช ป่วยยังเอียนกับคำพูดหวานๆแบบนี้ไม่รู้ว่าสตรีนั้นชื่นชอบฟังคำพูดเช่นนี้ได้อย่างไรอุนยิวแนบกายไปซบอกของแปะโชป่วยคล้ายยินยอมมันทุกอย่างแปะโชป่วยก็คาดคิดไม่ถึงว่าขนาดยังไม่ใช้สุรามอมไม่คิดว่าอุนยิวนั้นจะหลงคารมง่ายได้เช่นนี้มันเชยคางของอุนยิวขึ้นอุนยิวควรจะมีอารมณ์ร่วมแต่นางกลับคิดถึงภาพในคืนคืนหนึ่งคืนในตรอกสกปรกกับฉากข่มขืนของลุยซุงแต่สุดท้ายนางก็ทนต่อสายตาของแปะโชป่วยไม่ได้แปะโชป่วยก็คิดไม่ถึงว่าอุนยิวจะยอมตกเป็นของมันโดยที่ไม่ต้องมอมยาหรือขืนใจแต่อย่างใดครับเหล่าซือขอเล่ากับเกาทัณฑ์รันทดสุดยอดศัสตราวุธตอนที่ 4 ของอุนสุ่ยอันต้องหยุดไว้ก่อนนะครับเป็นอันว่าถึงตอนที่ว่าอุนยิวนั้นอยู่ๆมาที่หอลมพิรุณโปรยเพื่อหาแปะโชป่วยแต่กลับไปหลงคารมแปะโชป่วยจะเสียท่าแปะโชป่วยหรือไม่มาติดตามกับเหล่าซือขอเล่าในคราวหน้านะครับสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกันขอบคุณครับ